เลียเห็นจะไทยไม่ได้พ่อแม่ที่มานั่งอยากจะฟังเนื้อหาพอเอ่ยขึ้นหรือก็ได้เห็นจะไทยไม่ได้เขาจะเล่าก็ละรอเขาจะบอกกันลันบอกว่าเพลงสุพรรณละว่าเจ็บที่หมายบอกแม่สำเนียงก็ดีละแม่สังเวียนก็ดีเออ
แล้วก็ดี
ขอชาติสักคนละทีเลิกแล้วกันไป
เออต้องอย่างนี้สิเออเออ
โอ้โห ไม่เนียง
บอกสำเนียงก็ดี
เดี๋ยวก่อนแท้ เดี๋ยวก่อน ไม่เนียง
เอ้ยไม่เป็นไรนี่พูดดี
แม่ลำเนียง
เออ ทำไม
โอ้โหเห็นเด็กๆนี่กอดไม่ละเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กอดคอเชียว
นี่ไอ้นี่พูดดีไม่ได้ด่าเออเออมันต้องอย่างนี้
มาเจอแม่สำเนียงเหมือนสวรรค์สันเสก
แล้วจะเสก
และคงจะมีผัวเด็กละเอาบ้างไหม
แล้วบางมา
หากว่าได้ผัวเด็กเอาไว้กอดนอน
จะมีผัว
ก็นึกว่าเลี้ยงแมงกะจรเอาแล้วไว้ใช้
มีผัวหนุ่มมันจุ่มจุ่มชักชักเฮ้ยมีผัวหนุ่มมันจุ่มจุ่มชักชักไม่ทันหายอยากมันก็เปิดตูดไป
บอกมีผัวหนุ่มมากันแล้วเด็กๆนะเออ
มีผัวแก่ อะไรล่ะเฮ้ย
แล้วเด็กๆ
นี่แหละอาเนกกับผัวเก่าจำได้ไหม
บอกว่ามีผัวหนุ่มมันจุ่มจุ่มชักชัก
แล้วได้มา
เฮ้ยมันไม่ทันหายากและมันก็เปิดตูด
พี่อาเนกว่าผัวเก่าได้ไหมบอกว่าไม่เป็นไร หลอกไอ้หนูว่าพวกแกควรรู้กันเขาไว้ดูแต่ลอตเตอรี่แล้วเขายังมันเปลี่ยนเลขเ
เออแล้วเปลี่ยนเลย
แล้ว ถ้าฉันจะมีผัวเด็กแล้วมันจะเป็นไรไป
เออเป็นไรไปอะ
อ่ะ
ว่ามีผัวหนุ่มมันจุ่มจุ่มชักชักมีล้อไม่ทันหายากมันก็เปิดตูดไปให้บอกว่ามีผัวแก่นี่แช่แช่ชาชาละเหมือนยังถวยกัญชาเฮ้ยมันแย่มันใช่หากว่าได้กับไอ้แก่เฮ้ยว่าแก่ดอกกุมมาเออ
เอ อแกดอกกลุ่ม
นี่แกจะลืมก็ไอ้หนุ่มเฮ้ยกะใส
เออแกเจียวใส่บอกว่าได้ไอ้แก่น้องว่าดอกปุ่ม
เออ
ว่าหน่อยจะซื้อ
เล่นมุกชาติดีกว่า
เจ้าคุณหนอว่ากาไก่
นี่มันยังเล่นไม่เป็นเลย
บอกว่าแก่แก่แก่ แก่แก่ บอกว่าแก่ห่อแห้งนี่แกจะทำอะไร บอกว่าดูแกก็แก่กันเสียจนหนังแห้ง
เออ
แล้ว
จนมาแห้ง
แกจะเอาเลี้ยวเอาแรงที่ไหนมาตะกายฉันกลัวจะเรียกก็ไม่รู้ฉันกลัวจะปลุกก็ไม่สู้
เอ
แล้วไม่สู้
ฉันกลัวจะนอนหดอยู่และให้ฉันคอยอ่อนใจ
กลัวจะนอนหดจูแล้วละอ่อนใจ
เล่น
หัวแก่ท้ายแก่
ว่าเราจะเยี่ยวจะขี้ที่ทางไหน ฉันก็ปวดต้องเยี่ยวก็เต็มทีให้ฉันก็ปวดท้องขี้แทบจะทนไม่ไหว แต่พอนึกขึ้นได้ปัญญาฉันก็มีบอกไอ้เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะทุกข์อะไร
เป็นไง
ก็ปวดท้องเยี่ยวเต็มทีไม่ปวดท้องขี้เต็มทานแล้ว
ก็ขี่รถหัวล้านเอ้ยแล้วส่งไป
ว่าที่รถหัวล้านเอาว่าส่งไป บอกว่ามันจะอยู่ในนั้นหกเจ็ดปี เงินหรือนี่นะน้องชาย
จ้ะ
ถึงกับถึงกำหนดละพวกมึงไม่ออกเออ
แล้วไม่ออก
จะต้องแบกหัวงอกกันอยู่ได้ก็ยังไง
บอกว่าถึงกำหนดตัวลูกไม่ออกก็จะต้องแบกหัวงอกหรือยังไง ฉันจะอยู่ในนั้นจะทำให้ฮาเฮฉันจะลองลิเกเล่นอยู่ข้างใน
ถ้าออกไม่ได้ก็ยอมตายแค่เก
แล้วเกเก
ปล่อยให้แห้งแข็งดี อยู่ข้างใน
แล้วค่ะนะบอกว่าออกไม่ได้จะยอมตายแค่เก้ปล่อยให้แห้งแข็งเด อยู่ข้างใน บอกว่าพ่อแม่จ๋าฉันขอยกจะหาว่าฉันสกปรกหนอว่าเกินไป พวกแกออกไม่ได้แกจะต้องตายเคเก้
เออแล้วเคเก
แกจะต้องนั่งชะเอ๋กันกับเม็ดตาย
บอกว่านั่งจ้าเอ๋เดียวนะเม็ดใน บอกว่าตัวฉันใหญ่กว่าข้างในเองตั้งครึ่ง
เออแล้วต้องคลึง
อยู่ข้างในคงจะตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเอ้ยตึงหีตาย
เออ แล้วตีตาบอกว่าตัวข้าใหญ่
กันหรือตูดไอ้ที่มึงมาพูดไอ้จังไร แหมไอ้ตัวจังไรหนอว่าอัปปีว่าปากมันอยู่ที่ อุ้ยก็ยังไง แหม วอนวอนวอน
ตายแล้วกูชิบหายคนอื่นร้องสิบคำ
บอกไอ้ตัวจังไรหนอว่าอัปปีทำไมมาพูดอย่างนี้ ละน้องชายแหมมึงพูดอย่างสีกูติดอยู่ที่ริมปาก มึงพูดไม่ กระดาษและไอตัวจังไร
เออ พูดไม่กระดากแม่ว่าตัวจังไรบอกค่อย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 ๆแล้วค่อยพูด
บอกแม่สำเนียงก็ดีทั้งแม่
มันยังดูดอยู่ไหมลูก
ดูดังดุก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 เลย
ถ้าดูดอยู่แสดงว่าใช้ได้นะ
เออ
เฮ้ยนั่นมาเล็กไหมเอานี่แย่
เอาเอา เอาเอา
ไอ้ที่บายนิ้วกูดหมดเลย
มือมาเล็กไหมเอาเก้าอี้แย่เนี่ย
เอา เอา
แย่แย่อีนางคนเยี่ยวให้กระเทือนถึงยาย
เออ
แย่อีนางคนเหี่ยวให้กระเทือนถึงยายแย่ปรับรับทันฟาดกระบาลเมืองบนแย่ปรับรับทันฟาดกระบาลเมืองบนฟาดกระบาลเมืองบน คุยอะไร คุยอะไร มึงคุยอะไร เขาเล่นเพลงไอ้ที่ผายยืนคุย
เออ ไม่ใช่ เดี๋ยวคุยไอ้คนนี้ เดินไป เขาจะขายเสื้อ
ไอ
เขาบอกว่าเสื้อสวยแต่เขาจะขายเขาเพิ่งตัดมาวันนี้ไม่ใช่เขาตัดมาสามร้อยเขาจะขายพันหนึ่งแกเอาไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ใคร ทำไม
ใส่ครั้งแรก นั่นแหละแขนมันสั้นไปหน่อย
ไม่ ไม่เอา
เออ ฮะ
ใช่ ทำไมเงินเล่นเพลงค่าตัวไม่พอมาค่าเสื้ออีก
ค่าตัวไม่พอแดก เอาแย่ปรับรับทันฟาดกระบาลเมืองบน
ที่บายจะได้
หวดปี้ตีปนไปในลาวผ่ารายจะตีหัวไอ้คนนี้ฟาดหัวไอ้คนนั้นเออ
เออไอคนนั้น
ตีให้หัวมันล้านไปยังกับลาวผ้าลาย
เออ ฟาดหัวไอคนนี้ไอเวทตกเบ็ดไก่กล่องฝูงปลามันมาล็อก กันที่เลียลายจะทำให้แมวเข็ดหมาอย่าทำให้ปลาเข็ดเป็ดเออ
เออแล้วเด็กเด็กแบกหัวปลาลาประเทศเลิกกับคนไทย
เออ
เออแล้วคน
คนไทยว่าแบกหัวปลาละประเทศว่าเลิกคุยกับคนไทยมึงแบกหัวปลาละประเทศราคาก็เช็ดผสมให้เลื่อนลอยตามอะไร
หูไม่ดี
ออกอัตปืนเช็ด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  เช็ดชอชอเอะยอเช็ด เออไอ้พอมาหาเช็ดผี แบบว่า แบบว่าป้าลาประเทศว่าเลิกคุยกับคนไทยอ่ะว่าคนไทยว่าแบบว่าป้าลาประเทศแม่ก็เช็ดผสมให้เลื่อนลอยตามลมไปติดอยู่เขาชนไก่ให้มึงไปนั่งพิงเสาฟังเงาก็แม่น้ำเมืองเอ
เอยแล้วแม่น้
มาคุดคูอยู่ในถ้ำเจ้านาฮีกระทาย
นาการในเที่ยวไม่คงไอ้นานี้
ไม่ได้อมกลิ่นกระหายว่าเห็นสียืนอยากให้อาปากแยงแยง
แล้วแย่แย่
เลียสีเล่ละกันเสียจนตาลาย
แล้วตาลาย ลงไปเลียสีแร่จนตาลาย ลงไปเลียสีแร่ จนตาลายอะเลียวเลียวแลแลเลียวเลียวแลแลดูบางแง่งำงาเออเออ
แลงำงา
ไอ้คนตกกันลงมาปะไม่รู้ว่า ของใคร
แล้วของใคร ว่าคนปลุกลงมาปราไม่รู้สีของใครว่าคนปลุกมาปรานะไม่ใช่ธุระธุรังจะไหวคนแม่เสียบ้างและนอกก็มาไหว มึงเห็นสีสาวๆแล้วทำไมไปเห่ากันแซ่
ไม่เอาแล้วไม่ใช่หมา
แล้วกันแซ่ ว่าเหมือนของแม่ พวกแกบ้างไหม
เห็นสีสาวสาวไม่เล่ากันแต่ถามว่าเหมือนแม่แกบ้างไหมเฮ้ยมันไม่เหมือนแม่มันมีแต่สีหมา
ใครเนี่ย
บอกอีนี้ของช้าง อีนี้ของม้า ดีหน่อย อีนี่ของวัว ส่วนยายนี่ของควาย ยายยุนเหี่ยว ของอะไรนะ ของหมู ของหมูก็จุกอย่างนี้เลยแต่
ไม่เกี่ยว
เพราะมันไม่เหมือนของแม่ผิดกันแต่ของหมาว่าของช้างของม้าเฮ้ยของวัวของควายเฮ้ยว่าของใครใครนี่มันก็ไม่ใหญ่เก่งนะเอ
เอ
อ
อแล้วใหญ่เก่ง
มันสู้ของแม่เพลงเฮ้ยหกคนนี้ไม่
หมดปีละคืนอะไร
จับสิคุณ จับสิคะ
ขอ
จับสิคะ
ขอกราบนมัสการ
ไม่จับสักที
อ่ะออกตัวกันบ้างขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ก็ขอกราบขอบพระคุณ
เอาใคร ใครนะ
จะขอบคุณไปรษณีย์
อ๋อพ่ออีม
และก็ขอบนมัส
อ๋อพ่ออีมจ้า อ่ะ
ใครใคร
ใคร
ขอกราบ
พ่ออิ่ม
เมื่อกี้เป็น
นมัสการหลวงพ่อที่มีน้ำใจมาให้ลูกๆ
จ้าจ้า ผู้แม่จ๋าผู้ชายมันร้องไปตั้งรวมชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ่า
อ่ะอีกตัวเล็กๆร้องก่อนลูกไป
งั้นว่าหนุ่มอยู่ไหนก็ให้เรา
น้องมาจนตลอดว่ากลัวจะไปไม่รอดนะพี่น้องทั้งหลายว่าท่านผู้ดูที่มานั่งท่านผู้ฟังที่มาชมเมื่อ ว่าอย่าให้ลอยตามลมเลี้ยงผมไว้สักราย และผมจะดีอยู่ได้ก็ต้องอาศัยผู้ดูว่านำเสียงเข้ามาสู้นะพี่น้องกว่าสาย เสียงไม่กลมปานตะกร้อได้แต่พอเกลาเกลาเออ
เออเออแล้วเกล่าวกล่าว
อย่าเพิ่งนินทาว่ากล่าวเลยพี่น้องไกลไกล
เออ
อย่า
เอแล้วไกลไกล
อย่าเพิ่งนินทาเชียวนะว่ากล่าวให้สุ่มเสียงเกล้าเกลาให้ยังนะไม่เกลี้ยงไกลบอกว่าสามคน
เฮ้ยพวกมาริดดูสิเราไปติดที่วัดท่าโขลง
พวกมาริดูสิไปติดที่วัดท่าโข
เรือผมไปไม่ได้ต้องมีแบงค์ไฟมาโยง หนักชักเนินจะเกิดเวลาคนดูที่มาจะเป็นหน้าไปจะลองเรียกน้องชายน้องชายฉัน มาออกตัวด้วยกันหน่อยสิเป็นไร
พี่ชายมาชวนเอนาตัว
นึกว่าเรียกเรา
เราเป็นน้องหรือไงล่ะ ไม่ใช่
เวลาต่อว่าไป ละพี่น้องทั้งหลายที่ชาวไทยต้องขอโทษเออ
แล้วขอโทษ
ไม่ฉันเกลียดยาเพิ่งโกรธเถิดพี่น้องไกลไกลฟังตุ่มเสียงกระแสไม่แน่วแน่สนองว่าเสียงไม่กลมบ้านกลองตีกันอีกสองนายบอกว่า
ยังมีอีกสองนาย
เออ
รูปหล่อหน้าใสผมคมคายมาแล้ว
เอ้ยคมคายมาแล้ว
ขอเพลงเจ้าเด็กแนวเหลือใครจะมองซ้ายมองขวาเหมือนดารานายแบบจะสาวพวกสาวแอบคมคายไม่เคยสนใจ รูปร่างอย่างผมรสนิยมต้องรู้
แล้วต้องรู้
ฉันชอบหนุ่มๆกาปูอีพวกชะนีไปไม่ไกล ถึงเงินดิจิตอลแล้วจะได้ไหม โอ้ยอย่าไปเล่นเรื่องนี้นะไม่สนุกเลย
แล้วสนุก
เดี๋ยวเราจะติดคุกไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เออ เรื่องอะไรเดี๋ยวว่าจะติดคุกไม่รู้
ยังหางมา อะไรแม่นานๆจะเยอะ ชิบหายยังชมไม่เสร็จเลย
นานๆจะเจอสักทีชมให้มันด้วยว่าเข้า
ห้างมามันร้อน
ไม่เอาละโอ้โหตามยุคยุคไอ้ที่
ดูคิ้วแกก็โกงโกงยังทันนะ
เฮ้ยดู ดวงในตาคล้ายๆปลาสวาย
ดวงในตาเฮ้ยกลมกลมออกจะตายดูในตาก็กลมเหมือนขนมไข่เฮีย อะไร
ไข่หง
ไข่เฮียมาชัดเลยไข่เฮีย
ไม่ได้หรอกเฮียไม่ได้หรอกหง
เดี๋ยวเวลาคลอดแล้ว
ไม่หงไอ้เฮียไอ้เฮียเฮ้ยเฮีย
ชิบหายไข่เฮียชี้มันกู ดูดวงในตาเหมือนยังปลาสวาย ใบหูเหมือนยังหางปลาหลด รูจมูกแกก็คดเหมือนยังรูปลาไหล ทำไมไม่ช่วย
บอกอย่าชมอย่าชมกันก็อย่างนี้
ทำไม
ว่ารูปร่างสวยดีพอใช้ได้
เออ
ก็เสียอยู่สองอย่างน้องนางของพี่
สาม ทำไมนะสามอย่าง
ก็เสียอยู่สามอย่าง
อะไร
น้องนางของพี่
มึงพูดให้ดีนะ
ให้น้องคณะสวยดีให้ใช้ได้เสียตะเลือกเหงือกแห้งเสียตะเลือกเหงือกแห้งสันนะแข้งแกยังคดนะเออ
เอ อ รักจัง ไอ้โนนเดียวนี้หนใช้ก็ได้ที่ไหนละนมตกอกแปบที่คางแปบตูดปอดเอวโคตรคอคอดไม่มีน้ำมันจับไข่นมเหี่ยวโตเป็นยังกะลูกกระโปง
ท่านจะชุ
ทุกตรง
หน้าไม่ใช่เหรอ
วันนี้กูใส่ฟ้านะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงล่ะ
เอาตัวกระตุกทองตัวสีเหลือง
เพราะอะไรล่ะ
เด็กเด็กเด็กฉันฉันใส่สีเหลืองนะทำไมทำไม
ก่อนสมาก่อนสมาไปสักแป๊บนึงนะ
ทำไมล่ะ
ยายโจ้แกเสียงอู้จังเป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
ไอ้
ช่วยปรับช่วยปรับไมค์ให้หนูหน่อยเถอะ
โลโลไม่ไม่โอ้มั้งโอ้ไหม
ไม่รู้
ไม่โอไม่โอ
อ่ะฝ่ายชายเสร็จแล้วเนาะเวลาน้อย
บอกบอก
ต้มไม่ใหญ่แม่ช่างสวยจริงโว้ย ช่างสวยจริงโว้ย
ตรงไหน
ว่าสวยจริงว่ะ
ตรงไหน
มึงโลกกระโดดเทวดา ลงโดชะดากันมาได้ยังไงไม่ได้อย่างนี้แล้วสักคนละพอจะปนหัวหมูเอ
เออแล้วหัวหมู
อ แล้วแถมหัวปลาทูเอาไว้ห้อยท้าย
เออแล้วให้ทาย
สะโพกข้างซ้ายฉันจะเลี้ยงมา
และอีสะโพกข้างขวาผมจะเลี้ยงควาย
อะไร
แล้วทำไมมึงไม่
เอาสายเขาดูเวลาเขาดูเขาได้ไม่ต้องตะแคงหันล่างดู เออ
มึงนี่เป็นครูนี่หน้าด้าน
เอ้ยแม่ทูลหัวเอ้ย
แล้วทูลหัว
เราไม่ต้องกลัวเอ้ยอันตรายเอ้ย
อันตราย
จะไปหรือยัง
ใครมาน่ะ
หรือยัง
ใครมา
บอก
เดี๋ยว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 แกไปสิอ่ะ
อีนี่ผัวดังผัวเดิม
ผัวเก่าหรือไง ยัดนม เอาแกเอานมป้อน
ยัดยัดลึกๆยัดลึก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแกไปแกไปเลยไม่ได้แล้วแกหลบตาเข้าบ้างตาเข้าบ้างหลบหลบหลบไป
ตำรวจค่ะ
อ่ะ
หนูขอแจ้งว่าเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้ มันมีจอหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำๆไอ้นั่นใหญ่ๆ
เฮ้ยเฮ้ย มันย่องมาตอนหนูหลับมันจับมันจูบมันรู้มันคำนะ
มือมือชิงมือตะโพน
เอาไปกองด้วย
คุณตำรวจค่ะ
โจ้
เออ
นุ้ยจะเลี้ยงควาย
สะโพกข้างซ้ายฉันจะลงแตงกวา
และอีตะโพข้างฝากไอ้นุ้ยจะลงแตงไทย
อีที่ตรงกลางละเฮ้ยระหว่างริมบึง
เออเออแล้วริมบึงฉันจะเลี้ยงปลาลึงคู่กับปลาไหล
อะไรอีที่ตรงกลางเฮ้ยที่ว่างเรือเสก
ยังเหลืออีกแล้ว
แล้วเรือเส
แล้วเรือเส
อาพระจะลงมันเทศที่หัวใหญ่ใหญ่
บอกว่าที่ต้องการแล้วต้องเสกเฮ้ยจะลงมันเทพหัวใหญ่ๆนี่หรือแม่เจ้าสาววิเศษรูปร่างก็ได้
จ้า
ยังได้ลองอะไรเลย
เฮ้ย มาไกลจากห้อง พวงมาลัยโนเรมาไกลจากห้อง ให้ลอยละลองเอ้ยลอยละลองเข้าในห้องไหนเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยพวงมาลัยดูเรือมาไปจากห้องพวงมาลัยดูเรือมาไปจากห้อง
พวง
ลอยละลองเอ้ยลอยละลองเข้าในห้องในเอ้ยจะเออ เออเอย
ยกมือวันทาท่านพระครูบรม นามครูให้ความรู้หนักหนา วันนี้ท่านให้ ความเมตตาเพลงอีแซวมาทัศนา ทั้งหญิงชายที่ได้มีแซวนอสนุก เพราะว่าเฮียฟุก เขาหามาให้ ให้ผู้ดูผู้ฟังเอ้ยทั้งหญิงชายมาเรียงรายในงานไหว้ครูเอ้ยเอ้ยเอ้ ยพวงมาลัย ไกลจากคอ
พวงมาลัยดูหรือมาไกลจากคอเอ้ยลอยละลองเอ้ยลอยละลองเข้าในห้องในเอ้ยจะเออ เออ เออ
เป็นงานไหว้ครูนประจำปี ก็สำหรับปีนี้นะพ่อชมยงเขาได้จัดได้หานรำวง
เออไอ้ฝรั่งเนี่ย
โอเอสคอมโบ นอนั้นมาให้ชาววัดนะลาชโด มีร่มโพ ต้นสง่าก็คือพระครูปืนนั้นนา ได้ความเมตตา ตลอดไป ยกมืององอร้องขอสมาเพลงอีแซวที่มาไม่ห่างหายมีรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเนาะมาให้ ชมกันเลย
เอ้ย
ไอ้พวงมาลัยดูหรือ
ดูเรือมาไกลจากห้องพวงมาลัยดูเรือมาไกลจากห้องร้อยละลอง ร้อยละลองเข้าในห้องในเอ่ยละเออ
เออ